สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาเที่ยวหาด Jomtien เด้อพี่น้องจ๋า หาดจอมเทียน บรรยากาศดีมากพี่น้องจ๋า เหมาะสำหรับการผู้ใดสิมา ว่ายน้ำอาบแดดเด้อพี่น้องจ๋า ฝรั่งอย่างหลายเลยจ้า นี่ก็เป็นหาดพี่น้องดูสิ หาดสีสวยมากเลยจ้ะ ขาว น้ำน่าเล่นมากจ้ะพี่น้อง คลื่นแรงจ้ะ บรรยากาศที่สวยงามมากเลยจ้ะ บรรยากาศ หาดจอมเทียนเด้อพี่น้องจ้ะ งาม น่าเล่นมากเลยจ้ะ หาดจอมเทียนนี่ น้ำสิน่าเล่นกว่าทางพัทยาดอกพี่น้อง คลื่นสิบ่แฮง โอ้ย แล้วก็ คลื่นสิบ่แฮงดอกพี่น้อง นั่นแหละเป็นทั้งเกาะล้าน